เลือกมาสัก4ทีม เอามาวิเคราะห์ให้น้องๆฟังหน่อยว่าทีมไหนน่าสนใจแบบไหนยังไงบ้าง เฮ้ยทีมนี้น่าสนใจแบบไหนยังไง
สำหรับผมนะครับ 16 ทีมเนี่ย
อ่ะ
น่าสนใจทุกทีม เราพูดรวมๆก่อนว่า
รวมๆก่อน
ถ้าไม่แจ๋ว ไม่ยอมเสียตังค์150,000หรอก
นี่
แต่ด้วยเราถ้าผมวิเคราะห์นะครับ ก็วิเคราะห์ด้วยความตรงไปตรงมาคือเราก็ต้องวิเคราะห์ ทีมที่ทำการแข่งขันกับเราอยู่บ่อยๆเราจะรู้มือกันเหมือนมวยชกกันมันก็รู้เชิงกันอ่ะ
เรียกว่าแก้ทางกัน
ใช่ใช่แล้วก็เป็นทีมที่รู้สึกว่ามีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
ขึ้นมารวดเร็วมากทีมแรกให้คนสมัครเบอร์หนึ่งเลย
ช่างพันนครสวรรค์
ใช่หนึ่ง
หนึ่ง
ช่างขวัญนครสวรรค์
อ่ะ
สองเต้บันสวน ช่างเซมองเทพ
สามแล้ว
สจ
สจน้ำมันด้วย เอาขอแบบเป็น วิเคราะห์ทีมหนึ่งก่อน
อย่างช่างเซมองเทพเนี่ยเราแข่งรถเวทเนี้ย จะเหลือใครไม่รู้แต่เหลือเรานอกจากเราบอกว่าเฮ้ยเราไปแข่งคนอื่นกันไหม ถูกไหมมันเป็นมวยที่ แข่งแล้วสนุก
ครับ
แข่งแล้วไม่มีปัญหาแข่งแล้วพัฒนาจอยกัน คือคนเนี้ยถ้าลูกแปลงลูกขยัน ลูกเฝ้าลูกไอเดียไม่เป็นรองใคร
นี่
สอง
ทีมที่หนึ่ง
นครสวรรค์มังกรปากน้ำโพ
นี่
มังกรปากน้ำโพเนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้ซ้อมบ่อยแต่ต่อยหนัก
ครับ <laughs> มาทีต้องมีถ้วย
ใช่ เขาก็จะวิเคราะห์ทำงานคล้ายๆเราก็คือวิเคราะห์เยอะเทสทดสอบที่เยอะมาหลังบ้านแล้วก็ออกไปเนี่ยไม่ค่อยผิดพลาด
ครับ ครับ
คนนี้คมแน่สองคนนี้คม
คม ต่อยน้อยแต่คมว่างั้นเถอะ
คนที่สามบ้านสวน
ไปบางส่วนอันนี้ต้องนิดนึงในผมไม่แน่ใจว่าในทีมที่สมัคร16ทีมเนี่ยเตะบางส่วนน่าจะเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดไหม
บ้านสวนเป็น น่าจะเด็กที่มีอายุน้อย
ครับ
แล้วสิ่งที่ผมมองเห็นในเด็กคนนี้ก็คือว่า เรื่องฝีไม้ลายมือก็ต้องพัฒนากันต่อไปประสบการณ์พัฒนากันต่อไปแต่เรื่องของ
ครับ
mindset ในการฉีกนู่นฉีกนี่ทำอะไรที่มันยากอ่ะแต่เขามีเวลาแล้วเขาก็ตั้งใจทำดีบ้างไม่ดีบ้าง
ครับ
ผมให้เขาเรื่องไอเดีย
ครับ นี่คือทีมที่เลือกมาทีมที่3ทีมที่ 4สจนัมเบอร์วันทีมนี้
สจ number one เป็น แก็บของมุมมองของคนที่เล่นอยู่ในวงการเนี่ยมา พักใหญ่ๆนะนานพอสมควรสำหรับผมนะ
ครับ
เด็กคนนี้ก็จะเป็นอารมณ์ เหมือนเต้บันสวนเป็นเด็กอาจจะเป็นเด็กเจนใหม่ ที่จะมาแทนผมนครสวรรค์มองเทพในเจนต่อไป
เรียกว่าเจนต่อ
ใช่
ครับ
ซึ่งก็มีไอเดียเรื่องการพัฒนาแต่ส่วนสจจะโดดเด่นเรื่องของการที่ ทำพระด้วย
อ่า
ก็คือมีไอเดียด้วยแล้วทะลึ่งไปทำด้วย
เอา
ไม่มีใครหรอกครับที่แม่งทำอะไรฉีกออกไปแล้วไม่ผิด
อืม
ทุกคนมีความเสียหายมีความผิดพลาดหมดแต่คนกลุ่มนี้
ครับ
เป็นคนที่กล้าเสียหายแล้วกล้า แหวกสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
อยากจะลองทำ
ครับ
อันนี้ก็เป็นน่าสนใจที่ผมบอกว่ามันจะได้เห็น นวัตกรรมใหม่ๆไอเดียใหม่ๆของช่างรุ่นใหญ่
ครับ
ช่างรุ่นพี่
อืม
ช่างรุ่นน้อง ในแต่ละเจนกัน
เรียกว่าเป็นสีสันแห่งการแข่งขัน
ใช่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 